ป้าคือรอแท้
เอาไป
คือรอแท้
ธรรมดาคนรอนะ
โอ้รอคักรอแน่นะ
ไว้บ่ต้องห่วง
เอ้าอ้าย
เอ้า
คือบ่พ้อกับเจ้าแต่โดนแล้ว
โอ้ยสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
FC นะครับ สวัสดี FC ของดีเจ อิสระเนาะ
ครับ
ว่าเพื่อนผู้ดีเนี่ยโอ้ยยายเว้าเถาะ
เป็นหยัง
พ่อใหญ่สีแม่ใหญ่มี่พ่อใหญ่จันท่าเนี่ยโอ้บอกว่าดีเจอิสระนี่โอ้ ดังเพิ่นเนี่ย คันเปิดแห้งเนี่ยดัง
เปิดวิทยุเสียงแห้งดังคัก
ซุมื้อนี่ยากเด้อพี่น้องยากไปสู่อันสู่แนว
โอ้
มื้อเช้าสดสดร้อนๆเลย
เป็นอะไร
ผมนี่ไป ตลาดคืออยากกินบักเขียเหย้าวันเถาะ
โอ้
ก็เลยไปถามว่าแม่ค้า มีบักเขียเหย้าบ่ซื้อบักเขียเหย้าแน่2 โลก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
อ่า
แม่ค้าก็ว่าตอบแบบบ่พอใจดอก บ่มีพะนะแม่ค้าน่ะ
เอาคือว่าจั่งซั้นแม่ค้าก็ได้
บัดย่างหนีมาดิเพิ่น จมซ้ำแซมซ้ำแซมน้ำก้นเฮา บักเขียบ้านพ่อมึงติยาว2 โลพะนะ บักเขียเข้าใจผิดยายบักเขียเหย้า แม่ค้าบอกว่าบ่มีบักเขียเหย้าฮอด2 โลพะนะป้า บ้านพ่อสุภาพปลูกที่มันบักเขียเหย้า2 โลพะนะ บัดนี้ย่างมาตำลอตเตอรี่พอดีว่าสิซื้อเนาะตัวบัดฝันดีแต่นี้
อ่า
ว่าเอ้า ลอตเตอรี่ตัวนี้สนอกบัดเปิดเบิ่งกันนะหลาสนอกเขาเปิดอ้าขึ้นเนาะ ตัวบัด ว่าสิซื้ออย่างเต็มที่ก็ฝันดีเนาะ
อ่า
บัดเหลียวไปเห็นลอตเตอรี่ว่า2 ใบ 12 ล้านมาป้าดจังสิหาเงินใส่มาซื้อสนอก2 ใบ 12 ล้าน โอ้ จะมันยากพี่น้อง คันบ่ทุกข์กับบ่ยากคันบ่อึดกับบ่ยาก
ยาก
ซุมื้อนี่พี่น้องยากน้ำหยังวันเถาะ
ช่วงนี้ยากครับยายช่วงนี้นานนี่
ยากน้ำรถเกี่ยวเขา
โอ
ตื่น้ตามาแต่เช้านี่ห่อเขาน้ำรถเกี่ยวคุมื้อเนี่ย
อ่า
จังแถวพุ่นน่ะบ้านสีบ้านหยังไปทั้งพุ่นน่ะโอ้ย ไปหน้าหนึ่งแล้วก็ไปหน้าสอง มาฮอดหน้าเจ้าของห้างพอดี
เออ
รถเกี่ยวเนี่ยโอ้บ่ธรรมดามันเถาะโอ้ยลวดลายขนาดนี้ คันเฮาไปเกี่ยวสิเนี่ย
อ่า
เป็นยังไงพ่อ
อ่า
ถ้ามันราคานั้นราคานี้ก็จะลงให้ก่อนนะพอดีมันหน่อย <laughs> เพิ่นจะดึงราคาจังหน่อยมันว่าล่ะ นายนากะโอ้ยนัดแล้วนัดอีกลาบงัวนี่ลาบสองเทียสามเทียต้มเป็ดจนดูกหล่อนก็บ่มาเกี่ยวให้กันวันต่อไป เท่า อันพ่อใหญ่อัน ถ้าพ่อใหญ่หนอม พ่อใหญ่หนอมสิเกี่ยวเขา
อืม
ลาบแล้วก็ลาบอีกตัวว่าก็บ่มาจากเทียรถเกี่ยวน่ะ
เออ
แล้วบัดนี้เราไปพ่อโดยบังเอิญมันต่อไป
อืม
รถกำลังเกี่ยวเขาบึ้มๆอยู่เนี่ย คันแท้หน้าพี่น้องคันกันคันเดียวนี่
อ่า
พ่อใหญ่หนอมว่า เกี่ยวให้แน่เด้อล่ะเด้อเดี๋ยวจังได๋ราคาพิเศษพอก็สิบ่ว่าหยังดอกเพิ่นว่า
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเกี่ยวนี่แล้วก็ขึ้นเกี่ยวให้พ่อเลยพะนะว่า
<laughs>
ดีใจแล้วเราแล่นเข้าบ้านไปหอบเบียร์ไม่เขากินมันเถอะ
อืม
เราเข้าบ้านทั้งพี่รถเกี่ยวออกทั้งพุ่นมันเถอะไปออกไป
อ่า
กลับขึ้นมาแปลนไม้ลายรถเกี่ยวกับบ่เห็น เราว่ามึงเด้อปีหน้าเนี่ยละกูสิซื้อรถเกี่ยวอ่ะพะนะแล้วพวกน้ามีอยู่สองไห้หนึ่งเนาะ
ต้มแล้วสิ
ว่าย้อนความศูนย์มันต่อไป
เออสูนหลาย
ศูนย์หลาย บัดแนวนั้นแนวนี้ไปโอ้ยบ่ว่าแม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เขานี่เนาะ เขานี่เขาเอิ้นว่าเป็นพืชของเทวดาเนี่ยพี่น้อง
อ่า
หักข้อยัดใส่ตม ดึกใส่แก่กันแท้ กันยังได้เกี่ยวอยู่คือเก่า
อ่า
เป็นพืชเทวดามันนะเขาว่า
อยากให้เฮากินคัก
เพิ่นอยากให้เฮากินคักอยากเกิดคักเขาเนี่ย บัดนี้เว้าเรื่อง จ้างเวียกจ้างงานคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ กะ คันเป็นคนทุกข์ก็อยากจ้างยากอยู่เด้
อ่า ต่างกัน
เพราะว่าหยังว่าติคนทุกข์กับคนมีนี่จ้างต่างกันเด้ คันคนทุกข์จ้างนี่พี่น้องเอ้ย แต่งคนมาสืบเฮาตัว จังเขาว่าเอ้า เฒ่าพ่อใหญ่ศรีสิเกี่ยวอัน ข้าว
เออ
จ้างคนเกี่ยวข้าว หรือว่าจ้างคนดำนา
อ่า
คันว่าพ่อใหญ่ศรีสิจ้างคนแต่งคนไปสืบสักคนนี่
อ่า
ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพ่อใหญ่ศรีกินลาบงัวพอ3เที่ยบ่
พูดแล้ว
คันว่าโอเคพ่อใหญ่ศรีกินลาบงัวคู่มื้อว่าซั่นแตกบึ้มไปเลย
แตกบึ้มเลยติ
พอจะ
อืม
ดำหน้าเนาะแม่นบ่ บ่ได้เวลาก็บ่ลงอีกเด้
อืม
2:30จังลงคนต่อไป ตั้งนาฬิกาเพิ่นสิมีหัวหน้าเพิ่นดอก ใส่นาฬิกา <coughs> เรียนใหญ่ๆบัดลงงานหน้าไป 2 โมงปั๊บลงปั๊บ ฮอดเที่ยงมันต่อไป ลาบงัวมาเลยโจโก้เลยแดงใจไว้มันต่อลาบงัว
อ่า
ท่ง ลาบขมต้มแซ่บมันต่อ กินนะว่าท้องแก๊สบรรณภาคละมันต่อไป บัดนี้บัดสิถามขึ้นไว้ บ่มีของหวานติพ่อใหญ่พะนะ ปันเขาบ่ได้จ้างมันต่อ ก็เลยได้แล่นไปเอา บักถั่วดำต้มใส่สาคูมากินกับบ่แล้วคือเก่า บัดช่วงบ่ายนี่บ่ายโมงเป๊ะจังค่อยสิลงเด้
อ่า
นอนจิ้มแขวรวยๆปันแท่งปลาไหลมันเถอะ แล้วมันจิ้มผู้นั้นผู้นี้ก็ถามผู้นี้ก็มา บ่ายโมงลงไป ดำหน้า ดำไปจะข้าวหนึ่งหอดบ่ายสองกว่าๆแน่นั่น เพิ่นสิมีคนเอิ้นมาดอก
เออ
พ่อใหญ่ ใส่กาแฟคือเป็นทรงหิวนอนแท้เพิ่นว่า
เอ
เอ้า ไม่เกี่ยวของบ่ได้นอนบ่เมื่อคืนเราก็ว่าเนาะแล่นไปหากาแฟมาอีกวันเถอะ ไม่กิน
อยากครับ
กินยายแจงเขาว่าคักก้อน เทวดามันเถอะไปรับจ้างเพิ่นน่ะ <coughs> บัดนี้ <coughs> มันสิมี หัวหน้าผู้หนึ่งเด้คันฮอด4 โมง ใกล้สิฮอดมันเถอะ
อ่า
3 โมงครึ่งนี่ ผู้หัวหน้านี่สิตบน้ำใส่ตีนสินปั้วปั้วเด้3 โมงครึ่งเด้อ3 โมงครึ่งเด้อ
อืม
ง่อยคันแท้สาบลาบบนกเจ้าจอบกินปลาซิววันเถอะ ผู้บ่เคี่ยวหมากันยัดเข้าไปละผู้กับสีเสียดยัดเข้าไปทมไปว่า ทมใส่คันแท้น่ะแดง ปันเขาขางว่ามันต่อไปบ่อยากสูบก็สูบยาพันเข้าไปพันเข้าไป บ้านนี้ฮอด4 โมงขึ้นปั๊บที่มัดกาทวนเลยเด้
อ่า
4 โมงเนี่ย บัดนี้เหลืออยู่ขาแขนเนี่ยล่ะ ผู้เพิ่นจ้างเนี่ยพ่อใหญ่หนอมเลยว่าโอ้ยเป็นหยังแล้วอยู่ขาแขนเนี่ยก็ดำให้ในเปียงอันผู้มาดำก็ได้ พอได้ บุญได้ท่านในเปียงพอเห็นอยู่ผู้เดียว
อ่า
บ่มีผู้มาซอย มีโอบ่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่า
ถามหาโออีกต่างหาก
ซุ่มตามหาโอมันเข้าไป
อืม
บ้านนี้พ่อใหญ่หนอมว่าโอ้ยจ้างก็จ้างแพงแล้ว350มันสิมาขอโออีกอยู่ มันบ่มีละล่ะพะนะ เอ้า คันว่าบ่มีโอกัด เท่านี้แหละสนะพ่อใหญ่นะดึกมัดกาเข้าแกกันแท้เหยียบใส่ตมปรับรถได้เกี่ยวพร้อมกันแล้วกับซุ่มดำมาเพิ่นว่านะ ย่างรวยรวยรวยขึ้นเลย กูได้จูดหยังเท่านั้น บัดนี้ บัดขึ้นรถแล้วบ่แล้วดิ ขึ้นรถแล้วบ่แล้ว ใส่ละแนวทรงทางพ่อใหญ่เพิ่นน่ะว่า
ถามหาแนวส่งทางอีก
ทางแนวทรงทางเอ้าสู้บ่ดำหน้ามือเดียวสู้ก็จำทางไม่บานบ่ได้ดิ มันยากจริงๆล่ะพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้ FC ของอิสระเด้อ ให้สนับสนุนกันเนี่ยลูกชายหล่าเจ้าเนี่ยแม่จ๋าแม่แม่เนี่ย ให้เราได้โด่งดัง เนาะแม่นบ่บัดนี้พี่น้องก็สิได้เพิ่งผ้าใส่เราดิ
ครับ
โว้ยก็ได้อ้างพอได้อ้างคนนี้แม่โอ้ยลูกชายแม่เนี่ยช่อง YouTube ดีเจอิสระ channel เนี่ยไง เดี๋ยวนี้คนเบิ่งบ่น้อยแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
เกือบ 20,000 แล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ บ่ได้เบิ่งตะเบาตุหลูเนี่ยเขาเบิ่งอิสระ เพราะว่าช่องเฮานี่สิหา เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเป็นประเพณีต่างๆที่พี่น้อง สิสืบสานไว้เนี่ย
ครับ
ก็เสียมันยังคงอยู่ต่อไป
อืม
เพื่อสิให้ ลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังเขาได้ฮู้
ครับ
มีบุญหยังแน่บุญเขากี้ บุญเดือนหกบุญอีหยังก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
บุญบั้งไฟจังซี่นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อผู้ที่กดเบิ่งเนี่ยมันเถาไปกดติดตามให้แน่ กด subscribe เขาว่านะบ่แม่นซับตะไคร้เดี๋ยวมันต้มไก่ กด subscribe นะครับ พุ่นล่ะคุณแม่ลิลลี่อิหยังกะ หลายๆแม่นะครับบ่ว่าสิเป็นแม่สวนแม่เพ่งแม่หยังกะ อยู่ในใจเสมอเนาะคุณพ่อ ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
พ่อเมฆ พ่อผู้ใหญ่บ้าน
พอผู้ใหญ่ไส้ทองเนาะ
ครับ
กับคุณนายเพิ่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนั่นแหละคือจุดประกาย นะครับ ท้ายผู้ใหญ่บ้านกินก้อยปลาซิวดูพี่น้อง เพราะว่ามันได้ผ่ามัดหัวกินปลาซิวแซ่บหลายนะครับ ให้ติดตามนะครับสนับสนุนช่องนะครับของเฮา ก็สิมีหลายอย่างอยู่ดอกล่องสารพอกสารพันนะครับ
ครับ
สารพันยะให้พี่น้องได้เบิ่งมีขบวนแห่พูดถึงประเพณีต่างๆกระทอกกฐินนะครับที่มันมีอยู่ใน เป็นประเพณีพื้นบ้านของเฮานะครับก็พยายามสิเสาะหาแล้วก็สิมาถ่ายทำเพื่อให้พี่น้องได้ รับรู้รับ ทราบรับเห็นนำกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
FC ดีเจอิสระสุขุสุคนเด้อนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้ก็ รถไทยทำกะบ่ได้ไปท้ายปานไหนดอกน้ำมันบ่มี หยุดไว้สักก่อน อันนี้ก็ขี่จักรยานมาหากันเนี่ยนะโอ้สิเนี่ยเดาขนาดนี้เนี่ยค่อยว่านะ เพราะฉะนั้นแหละรู้โตนศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะรู้โตนศาสตร์กันนะครับเบิ้งนะครับกด เดี๋ยวนี้คนกดเบิ้งนี่เหยียบ 20,000 แล้วพี่น้อง นะครับ
ครับ
เพราะนั้นแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากำลังแรงใจจากพี่น้องนี่ ให้มัน สนับสนุนลูกหลานอวยพรเด้อบัดนี้อวยพรเด้อ
ครับ
ยกมือเอายกมือนะครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นเด้อแฟนเพลงของอิสระเด้อแฟนเพลงช่อง YouTube ของอิสระนะครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เงินหมื่นเสีย
อืม
เงินแสนเงินล้านไหลเข้ามาแทนที่
โอ้
ให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงตลอดปีตลอดไป กดเข้าไปหา YouTube น้ำใด ให้ได้เบิ่งแต่ช่องอิสระ channel แล้วก็เบ้าตุลูนะครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับพี่บ่าวตุลู วันนี้ก็มีโอกาสได้มา พอคลิปบ่ได้ลงโดดเติบแล้ว ก็เลยแวะมาถามข้าว มา ให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนะครับหลายท่านก็ถามหาอยู่ ว่าพี่บ่าวตุลูไปไหนคือมิดซีรีแต่พะนะ
บนตายเลยที
<laughs> ยังอยู่นะครับเด้อยังอยู่
เออ
เอาเดี๋ยวติดตามกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ